ฉากบังเพลิงนั้นก็คือเครื่องกั้นพระศพนั่นเองนะคะ งานนี้จิตรกรรมถือว่าเป็นจิตรกรรมฝาผนังในวิหารหลวงวัดพระปฐมเจดีย์ค่ะเป็นฝีมือของพระยาอนุศาสตร์จิตรกรช่างเขียนฝีมือเอกในรัชกาลที่หกด้วยนะคะโดยผ่านการรังสรรค์ด้วยครูชำนาญการพิเศษวิทยาลัยช่างศิลป์สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ติดตามรายงานนี้จากทีมข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิงค่ะ
ลวดลายภาพจิตรกรรมภาพเทวดาที่โดดเด่นด้วยศิลปะผสมผสานระหว่างไทยตะวันตกและอินเดียในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกโดยนายสนั่นรัตนะครูชำนาญการพิเศษวิทยาลัยช่างศิลป์สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ค้นคว้าหาข้อมูลจนได้แบบลวดลายฉากบังเพลิงแบบขนบนิยมบังคับในงานพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีมาจากจิตรกรรมฝาผนังในวิหารหลวงวัดพระปฐมเจดีย์ฝีมือพระยาอนุศาสตร์จิตรกรช่างเขียนฝีมือเอกในรัชกาลที่หก ลวดลายฉากบังเพลิงชั้นนอกด้านหน้าทั้งสี่ด้านของทางขึ้นและลงเป็นลายเทวดาท่ายืนสี่องค์รวมสิบหกองค์ความพิเศษอยู่ที่เครื่องทรงเทวดาเป็นเครื่องทรงละครรูปเทวดาที่วาดเหมือนบุคคลจริงเล่นแสงเงาดูมีมิติแบบที่นิยมในสมัยนั้น
เอกลักษณ์โดดเด่นของจิตรกรรมในสมัยรัชกาลที่หกก็คือลักษณะของจิตรกรรมที่ผสมผสาน ระหว่างจิตรกรรมรูปแบบไทยประเพณีดั้งเดิมกับศิลปกรรมร่วมสมัย ของตะวันตกเข้ามาซึ่งเป็นช่วงรอยต่อระหว่างไทย โบราณกับไทยสมัยใหม่เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อและในการปรับตัว แต่รูปแบบ ของตัวภาพตัวละครนั้นลักษณะของการแต่งกายหรือเครื่องประดับนั้นจะเป็นลักษณะของการแต่งกายแบบเครื่องละครซึ่งเป็นพระราชนิยมในสมัยรัชกาลที่หกครับ
ส่วนฉากบังเพลิงชั้นในออกแบบเป็นศิลปะร่วมสมัยคล้ายหมู่เทวดาส่งเสด็จขึ้นสู่สวงสวรรค์ตามความเชื่อเรื่องไตรภูมิใช้ภาพเทวดาซ้อนกันขึ้นไปทำให้เทวดามีสามมิติด้วยขนาดใหญ่เล็กตามระยะเปรียบเสมือนการที่เทวดามารับเสด็จพระองค์สู่สวงสวรรค์ ส่วนเรื่องสีของฉากบังเพลิงโดยรวมใช้สีที่ตรงตามวันประสูติวันอังคารคือสีชมพูเป็นหลัก ตอนหน้าจะพาไปชมความวิจิตรของส่วนล่างและด้านหลังของฉากบังเพลิงที่ศิลปินได้ออกแบบอย่างประณีตให้สมกับงานพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีในวันที่ เก้า เมษายนนี้ที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวง กิติพงษ์เปรมใจชนถ่ายภาพทีมข่าวศิลปวัฒนธรรมและบันเทิง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ รายงาน
สวยงามวิจิตรมากๆทีเดียวนะคะ ก็ถือว่าเป็นตอนที่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะมีอีกหลายๆตอนนะคะ เกี่ยวกับฉากบังเพลิงมาฝากกันใน News Variety ของเราค่ะ
ครับและไหนก็เริ่มต้นกันด้วย